กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money ที วี ออนไลน์นะครับวันนี้ก็มีแอปใหม่นะครับมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับแอปนี้นะฮะก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมหาเงินออนไลน์เหมือนเดิมนะครับรายละเอียดของแอปนี้นะฮะจะเป็นยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมรอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เลยนะครับผู้ชมคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของช่อง The Money ที วี ออนไลน์ใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะฮะทำการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับกดมาที่เมนู Invite ตรงนี้นะครับกดเข้ามานะครับก็คือจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนของเรานะครับนะครับก็คือจะเป็นลิงก์แนะนำของเรานะครับเราสามารถนำลิงก์เนี้ยนะครับไปโปรโมทไปแนะนำเพื่อนๆของเรานะครับผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะแล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยนะครับคลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับดาวน์โหลดแอปนี้นะฮะลงเครื่องหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ให้เราเนี่ยนะครับนำโค้ดของเราเนี่ยนะครับไปให้เพื่อนกรอกนะครับวิธีการกรอกโค้ดเนี่ยนะฮะก็ให้เรานะครับมาที่ช่องนี้นะฮะจากนั้นก็ให้เรากรอกโค้ดผู้แนะนำของเราลงไปช่องนี้นะครับจากนั้นนะครับก็กดคำว่า get ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะจะได้รับคะแนนในการเริ่มต้นทันทีนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็จะมีเมนูนะครับถอนเงินเข้าบัญชี PayPal นะครับเด้งขึ้นมาให้นั่นเองนะครับก็สำหรับวิธีการแนะนำเพื่อนนะฮะก็มีรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นลิงก์แนะนำของผมเดี๋ยวผมจะไปเอาไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นรหัสโค้ดผู้แนะนำเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างหน้าจอนะครับแล้วก็ใต้ล่างคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอย้ำอีกเรื่องนึงนะฮะสำหรับวิธีการถอนเงินของแอปนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่ใส่รหัสผู้แนะนำนะครับจะไม่สามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่ท่านผู้ชมจะสามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับจะต้องใส่รหัสผู้แนะนำนะครับท่านผู้ชมถึงจะสามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้นั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะใส่รหัสผู้แนะนำนะครับต่อมานะฮะก็คือแนะนำนะครับวิธีการเล่นเกมนะครับวิธีการเล่นเกมนะครับให้เราจิ้มไปที่รูปเงินนะครับนะครับจิ้มไปที่รูปเงินตรงนี้นะฮะเงินก็จะสไลด์ขึ้นไปก็ด้านบนแบบนี้นะครับตัวเลขตรงนี้นะครับก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะขีดสีเหลืองนะครับก็จะวิ่งขึ้นไปเมื่อขีดสีเหลืองวิ่งขึ้นไปเต็มหลอดเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้รับยอดเงินนะครับจากถุงเงินตรงนี้มานั่นเองนะฮะเราสามารถกดรับวิดีโอนะครับเพื่อได้รับคะแนนคูณสองนั่นเองนะครับยอดคะแนนนะฮะที่เราได้ดูโฆษณาเนี่ยนะครับถามว่าเขาจะเอามารวมตรงไหนนะฮะก็คือเขาจะมารวมตรงนี้นะครับแล้วถามว่ายอดคะแนนตรงนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรนะฮะก็คือเอาไว้อัปเกรดเลเวลของเราตรงนี้นั่นเองนะครับแอปนี้นะฮะอารมณ์เดียวกับการเล่นแอปจิ้มต้นไม้นะฮะหรือว่าพวกอ่า Click Money พวกอ่า ที โฟร์ Money อะไรต่างๆนะฮะก็คือจะเป็นแอปเกี่ยวกับการจิ้มต้นไม้นะครับลักษณะคล้ายๆกันเลยนะฮะสำหรับวิธีการเล่นนะครับแต่ถามว่าแอปนี้นะครับถอนเงินยังไงนะครับก็คือการถอนเงินผ่าน PayPal นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีตัวช่วยนะครับในการเล่นเกมนะครับ นั่นก็คือไอเทมสองตัวนี้นะครับ ไอเทมสองตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือการกด auto นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับสามวินาทีนะฮะก็จะมีการ สไลด์ auto แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็นการคูณนะครับ ถ้าเรากดไปที่ตรงนี้นะครับก็คือจะมีเวลานับถอยหลังสิบวิเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะให้เราจิ้มไปที่หน้าจอนะครับ แต่เราจะได้คูณสิบนะในการสไลด์นะครับแต่ละครั้ง นะรายละเอียดของแอปนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับ ในส่วนนี้เมื่อเราสะสมยอดคะแนนตรงนี้มาได้แล้วนะครับ ก็ให้เรามากดอัปเกรดเลเวลของเราขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้นะ นะครับอ่าตอนนี้ผมเลเวลสิบหกแล้วนะครับ ด้วยการที่เราใช้ยอดคะแนนตัวนี้นะครับ มาอัปเกรดเลเวลของเรานั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะฮะรายละเอียดของแอปนี้นะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถามว่าเราจะต้องใช้อะไรในการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงินนะครับของแอปนี้การถอนเงินของแอปนี้นะครับ ก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเราใส่รหัสแนะนำนะครับ เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ อารมณ์เดียวกันกับการเล่นเกมจิ้มต้นไม้นะครับสำหรับแอปนี้นะฮะถามว่าทำไมผมถึงเอามาทำคลิปรีวิวนะสำหรับแอปนี้ด้วยการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ เราเล่นสะสมคนเดียวสะสมคะแนนคนเดียวไม่ได้หรออะไรอย่างนี้นะครับผมขอย้ำไว้ตรงนี้นะครับ บางคนเขาอาจจะชอบเล่นแอปด้วยการแนะนำเพื่อนนะครับ บางทีเพื่อนบางคนเขาอาจจะเยอะก็ได้นะครับ ก็แนะนำไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ